สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนปุ่ม เปิดปิดเครื่องของ Realme นะคะ เครื่องนี้เป็น Realme ห้า Pro นะคะ อาการเสียก็คือ ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยมันกดไม่ได้นะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ หรือว่าใครที่ใช้งานหนักเนี่ย พอถึงอายุการใช้งานในระยะหนึ่งนะคะ มันก็จะเริ่มกดยากก่อนทำไมถึงกดยากกดไม่ไปนะคะ ต้อง กดแบบจิ้มแรงๆนะคะ จิ้มแบบเอาเล็บจิกเลยนะคะ มันถึงจะทำงานนะคะ พอกดไปกดมามันก็จะยิ่งกดยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นมันก็กดไม่ได้เลยนะคะโอเค อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ปุ่มด้านข้างเนี่ย ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็คือปุ่มตรงนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ มันยุบไปเลยนะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนปุ่มใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ปุ่มใหม่จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปุ่มตัวเก่าเนี่ยจะเป็นปุ่มนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาปุ่มเก่ามันจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ นี่นี่นะคะ ถ้าแกะจากฝาหลังเนี่ย มันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณข้างๆ ปุ่มนอกเนี่ยก็จะแกะง่ายนะคะ ถ้าเป็นแพด้านในเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะแกะยากเลยนะคะ โอเค แต่อันนี้มันเป็นที่ปุ่มด้านนอกนะคะ นี่นะคะ นี่ อ่า ตัวปุ่มเนี่ย พอถึงอายุการใช้งานมานานนะคะ หรือว่าใครที่ใช้งานหลายปี กดมันบ่อยๆ กดมันแรงๆนะคะ มันก็จะทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดดูนะคะ นี่นะคะ กดง่ายเลยนะคะ มาตอนแรกเนี่ยปุ่มมันยุบไปเลยนะคะ มันกดไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนปุ่มเปิดปิดเครื่องของ Realme ห้า Pro นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนปุ่มนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ